มาดูเอฟเฟกต์ของคุณกินกันนะครับเวลาอยู่ด้านนอกประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้ทำไมคุณกินหัวโล้น ที่จริงมันควรเป็นอย่างเงี้ยมีผมสีฟ้าๆด้วย แล้วก็คุณกินมีเอฟเฟกต์ด้านนอกด้วยนะปึ๊บ กล่องนม เดี๋ยวเราไม่ได้ใส่เงี้ย มันจะลอยตามเรามา ไปดูในเกมกันเลยครับอ๋อเดี๋ยวเผื่อใครสงสัยคือคุณกินหาจากไหนคือ dungeon เก่านะครับ น่าจะมาก่อนโนเอล ไปดูในเกมดีกว่า
มาดูเอฟเฟกต์ของคุณกินนะครับ ค่าวางเริ่มต้นของคุณกินนี่คือ ห้าร้อย เป็นการตีกรวยนะครับ แต่เริ่มต้นคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ speed ที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ มาดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับ โอ้โห เป็นการฟันดาบไปรัวนะครับ คุณกิน skill หนึ่ง ดาบไม้ฟันรัวๆครับ อื้อหือ กลับไปเลยนะครับ ขั้นที่สอง up ไป หนึ่งพัน แต่ไปขึ้นไป สองพันแปดร้อยห้าสิบ speed ที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับอันนี้ เป็นการฟันดาบรัวๆเหมือนเดิม ดาบไม้ คู่ใจของคุณกิน ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สาม up ไป พันห้า แต่ไปเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ speed ที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ เป็นการฟันดาบรัวๆ ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่สี่ up ไป สองพัน แต่ไปเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ speed ที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปแล้ว เอฟเฟกต์ขั้นที่สิบเป็นการพุ่งไปฟันรัวๆนะครับ อื้อหือ สวยงาม ขั้นต่อไปเลยนะครับ ขั้นที่ห้า up ไป สองพันห้า แต่ไปเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย สิบเอ็ดที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ อันนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นที่หก up ไป สามพัน แต่เพิ่มเป็น สองหมื่นแปดร้อย สิบเอ็ดที่คือแปดระยะ ยี่สิบห้า นะ เป็นการตีรีเลยนะ ทั้งวง อันไม่ใช่เป็นการเหมือนกับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผิดเรื่องเลยพี่ กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ไงนี่ พลังขึ้นเต่า เดี๋ยวเรียกเขามาข้างๆ เฮ้ย พลังขึ้นเต่า ผู้กำกับไม่ใช่ นักเขียนขึ้นมาเองอะ <laughs> ดูซิ ฟันอีกสักรอบ อือหือ คุณกินไปผิดเรื่องซะแล้ว งั้นมาสรุปค่าวางของคุณกินแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ สำหรับใครอยากดูตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย